เคยลอง CQK Hotpot กันหรือยัง แต่ผมยังไม่เคยนะ ก็มีก็ครั้งนี้แหละครับ ที่ได้มาลองกันสักที เปิดมาเจอค่าน้ำซุปไป 400 ตกใจมาก คิดในใจว่าอาหารมื้อนี้น่าจะโหดร้ายน่าดู อ่ะ เรามาดูน้ำจิ้มกันดีกว่า ถ้าไม่ชอบแบบที่เขาทำให้มานะ ก็ไปทำเองได้เลย มีให้ปรุงกันอย่างมากมาย เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้ผมสั่งน้ำซุปหม่าล่าและน้ำซุปมะเขือเทศ โอ้โห เข้มข้นจริงๆ มาอาหารจานแรกมา บอกตรงๆ เปิดเมนูมาเจอราคานี้หนาวขี้ไปเลยแต่เอาจริงๆนะ พอดูของที่เขาให้มาคุณภาพนะ รู้สึกว่าราคามันถูกลงไปทันทีเลย ที่สำคัญแต่ละจานนี้ให้มาอย่างจุกๆเลยนะครับ มาลองน้ำจิ้มกันหน่อย โอ้โหยที่สุดว่ะ คือเอาจริง ๆ เลย คือเห็นราคาไปแล้วก็ตกใจจริงๆอะว่าแบบเฮ้ยร้านนี้ราคามันพอสมควรเลยนะ แต่ว่าพอมาลองกินดูจริง ๆ แล้วคือ ผมว่าคุ้มค่าเลยครับ คือแบบว่าเอาจริงๆ คือเจอราคาไปตอนแรกอะผม cancel ไป 2 อย่างด้วย แต่โชคดีครับ เพราะอันนี้ก็กินแทบไม่หมดเหมือนกัน
น้ำซุปนี่อย่างเข้มข้น รสชาตินี่อย่างถูกใจ
ใครยังไม่เคยลอง CQK Hotpot ผมแนะนำเลยต้องลองสักครั้งเลยนะฮะ จะสังเกตนะ ผมเริ่มใส่ผ้ากันเปื้อนนะฮะเขาให้มาเพราะว่ากินไปนี้น่าจะเละเทะกันน่าดู โอ้โห นี่เนื้อลูกเต๋าโอ้โห อันนี้ก็ดีเช่นเดียวกันเลย กินกันเข้าไปนะฮะ โอ้โหบอกตรงเลย อย่างอิ่มเลย ตบท้ายด้วยฮะน้ำฟักนะ น้ำฟักยอดนิยม เป็นไงล่ะ กินเหลือแต่ซาก เรียบร้อย จัดไป